ดูครับตอนนี้ครับอือโอ้ โอ้โห แล้วก็เลยออกตัวครับอืม แล้วก็เลยออกตัวก็เลยออกตัว พ่อหอยก็วิ่งเร็วมากครับตอนนี้ครับอือ วิ่งเร็วมากครับตอนนี้ โอ้โหเรียกใช้มาครับตอนนี้โอ้โห โอ้ซื้อกันเลยครับโอ้โห โอ้โห แล้วคว่ำซะเลยเรา <coughs> นักแข่งรถคว่ำ Let's go อ้าว รถได้ไปหมดแล้ววะโอ้โห นักแข่งรถรถน้ำมันหมดโอเค รถน้ำมันหมดจ้อยดูว่าอืม คลิปนี้ขอลานะคะทุกคนครับ เพราะว่ารถ แข่งน้ำมันหมดแล้วไม่มีแตงครับบ๊ายบาย